ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป Thai Daily นะครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับในส่วนของพร้อมเพย์นะครับว่าการถอนเงินเนี่ยจะยังจ่ายปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะครั้งสุดท้ายและเกี่ยวกับการถอนเงินในส่วนของพร้อมเพย์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่การแรกเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกดลิงก์สมัครด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดแอปมาเล่นฟรีได้เลยนะครับไม่เสียเงินในการเล่นวิธีการสมัครวิธีการถอนเงิน PayPal พร้อมเพย์เนี่ยดูด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับวิธีการใช้งานต่างๆนะครับผม โอเคนะครับการถอนเงินของแอป Thai Daily นะครับซึ่งการถอนขั้นต่ำเนี่ย10 บาทนะครับมันจะถอนได้แค่ครั้งเดียวซึ่งมันจะวนถอนซ้ำไม่ได้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินเนี่ยก็สามารถติดต่อแอดมินไปได้ตามช่องทางที่ผมได้แนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมครับผมจะถอนเงินนะครับอยู่ที่200 บาทนะครับเพราะว่าใน คลิปที่ผมถอนไปทั้งหมดเนี่ย10 บาท50 บาท100 บาทนะครับผมถอนไปแล้วนะครับซึ่งมันจะถอนซ้ำไม่ได้ตรงนี้ต้องรอแอปปรับปรุงแก้ไขหรือว่าพัฒนาในอนาคตนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองถอนอยู่ที่200 บาทนะครับเข้าบัญชีพร้อมเพย์ครับเบอร์มือถือของเราเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อในส่วนของบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมคะแนนที่ใช้จะอยู่ที่ 200,000 คะแนนนะครับก็กรอกเบอร์นะครับไม่ต้องกรอกศูนย์นำหน้านะครับกรอกแค่9ตัวก็พอนะครับชื่อนะครับตามสมุดบัญชีของเราเลยนะครับนาย ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับกรอกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดถอนเงินเลยนะครับ การตรวจสอบนะครับผม 1-3 วันทำการนะครับไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้วันที่9นะครับผมที่ผมได้ทำการถอนเงินนะครับแล้วก็กดยืนยันไป เดี๋ยวเราไปเช็คที่ประวัติการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับวันที่10วันที่9นะครับเดือน12 2020นะครับเวลาตอน 17:50 น.นะครับผมจะรอดูอีกประมาณ3นาทีถึง5ชั่วโมงนะครับภายในวันนี้นะครับเงินจะเข้าหรือเปล่าเพราะว่าครั้งก่อนที่ผมถอนในส่วนของ100 บาทเนี่ยมันเข้าภายในวันนี้นะครับผมประมาณ5ชั่วโมงนะครับเงินเข้าเดี๋ยวผมจะรอดูนะครับถ้าเงินเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตต่อท้ายคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรารอเงินเข้าก่อนนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับยอดเงินเนี่ยได้อนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากการถอนเงินในส่วนของพร้อมเพย์นะครับจำนวน200 บาทจากแอปไทยเดลี่นะครับได้ทำการถอนไปตอนเวลานะครับ 17:50 น.นะครับวันที่9นะครับเดือน12 2020นะครับทางแอปเนี่ยได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่บัญชีธนาคารที่ผมใช้รับเงินนะครับผม โอเคนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของบัญชีที่ผมใช้รับเงินนะครับจำนวนเงิน200 บาทนะครับโอนเงินด้วย พร้อมเพย์นะครับเติมเงิน e-wallet นะครับจากใครไม่รู้นะผมอ่านชื่อเขาไม่ออกนะครับก็ได้รับเงินในวันที่9นะครับธันวาคม63นะครับตอน 3 ทุ่ม 41 นาทีนะครับก็ถอนตอน5 โมงเกือบ6 โมงเย็นนะครับเงินเข้าตอน3 ทุ่มนะครับก็ภายใน1วันนะครับเงินเข้าในส่วนของพร้อมเพย์นะครับก็ถือว่ายังจ่ายอยู่นะครับในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะถอนในส่วนของ PayPal ให้ดูอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็สะสมคะแนนไปก่อนนะครับเพราะว่ามันใช้คะแนนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยก็ มาเรื่อยๆนะครับจากการแนะนำเพื่อนจากการดูข่าวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับสำหรับการหาเงินฟรีบนมือถือนะครับสามารถทำได้จริงนะครับแอปนี้ไม่เสียเงินในการเล่นนะครับเล่นฟรีนะครับผมโอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ